รีวิวโบรกเกอร์ Exness ดีอย่างไร และมีบริการอะไรบ้าง Exness เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ที่ได้รับความนิยม และมีชื่อเสียงในวงการการเงิน และการเทรด Forex ทั่วโลก โบรกเกอร์นี้มีข้อดีและบริการหลากหลายที่ตอบโจทย์นักลงทุน ดังนี้ ข้อดีของ Exness 1. ความน่าเชื่อถือและความมั่นคง Exness ก่อตั้งขึ้นในปี 2008 และมีการกำกับดูแลโดยหน่วยงานทางการเงินที่มีชื่อเสียงเช่น SEC Cyprus Security and Exchange Commission และ FCA Financial Conduct Authority ในสหราชอาณาจักร ได้รับความไว้วางใจจากนักลงทุนทั่วโลก โดยมีฐานลูกค้ากว่า 145 ประเทศ 2. ความโปร่งใสและความปลอดภัย Exness มีการเปิดเผยข้อมูลทางการเงินอย่างโปร่งใส รวมถึงรายงานการตรวจสอบทางการเงิน ที่สามารถเข้าถึงได้บนเว็บไซต์ของบริษัท มีการแยกเงินทุนของลูกค้าออกจากเงินทุนของบริษัทเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่เกิดจากการดำเนินธุรกิจของโบรกเกอร์ 3. แพลตฟอร์มการเทรดที่หลากหลาย Exness ให้บริการแพลตฟอร์มการเทรดที่หลากหลายเช่น MetaTrader 4 MT4 MetaTrader 5 MT5 และแพลตฟอร์ม Exness Trader ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และมีฟีเจอร์ครบครัน รองรับการเทรดผ่านมือถือแท็บเล็ตและคอมพิวเตอร์ 4. เงื่อนไขการเทรดที่ดี สเปรดต่ำ Exness มีสเปรดที่ต่ำมาก โดยเฉพาะบัญชี Zero Spread ที่มีสเปรดเริ่มต้นที่0 pips Leverage สูง มี Leverage สูงสุดที่ 1 2,000 ซึ่งช่วยให้นักลงทุนสามารถเพิ่มโอกาสในการทำกำไร การดำเนินการคำสั่งที่รวดเร็ว Exness มีการดำเนินการคำสั่งเศษที่รวดเร็วและไม่มีการ requote 5. การสนับสนุนลูกค้า Exness มีบริการสนับสนุนลูกค้าหลากหลายภาษารวมถึงภาษาไทย สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง 5 วันต่อสัปดาห์ มีแหล่งข้อมูลและการอบรมสำหรับนักลงทุนทั้งบทความวิดีโอ และเว็บบินาร์เพื่อเพิ่มความรู้และทักษะในการเทรด บริการที่ Exness มี 1. บัญชีเทรดหลากหลาย บัญชี Standard เหมาะสำหรับนักลงทุนทั่วไป บัญชี Professional มีบัญชี Raw Spread Zero Spread และ Pro ซึ่งเหมาะสำหรับนักลงทุนที่มีประสบการณ์และต้องการเงื่อนไขการเทรดที่ดีที่สุด 2. สินทรัพย์ที่สามารถเทรดได้ Forex คู่สกุลเงินต่างๆ สินค้าโภคภัณฑ์ ทองคำ เงิน น้ำมัน ดัชนีหุ้น ดัชนีหลักของตลาดหุ้นทั่วโลก หุ้น หุ้นรายตัวของบริษัทชั้นนำ Crypto เคอเรนซี บิตคอยน์ อีธีเรียม และเหรียญอื่นๆ 3. การฝากถอนเงิน Exness มีช่องทางการฝากถอนเงินที่หลากหลาย และไม่มีค่าธรรมเนียมในการฝากถอน การดำเนินการฝากถอนรวดเร็ว โดยเฉพาะการถอนเงินที่สามารถทำได้ภายในไม่กี่นาที 4. เครื่องมือและฟีเจอร์การเทรด เครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิคและปัจจัยพื้นฐาน ฟีเจอร์ Copy Trading ช่วยให้นักลงทุนสามารถคัดลอกการเทรดของนักลงทุนมืออาชีพได้ การเทรดอัตโนมัติ รองรับการใช้ Expert Advisors EA ในแพลตฟอร์ม MT4 และ MT5 สรุป Exness เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือ และมีบริการหลากหลายที่ตอบโจทย์นักลงทุนทุกระดับด้วยแพลตฟอร์มการเทรดที่ทันสมัยเงื่อนไขการเทรดที่ดีและการสนับสนุนลูกค้าที่มีคุณภาพทำให้ Exness เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่ต้องการประสบการณ์การเทรดที่ดีที่สุด การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเองความรู้และการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จมาร่วมลงทุนกับ Exness เพื่อรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญและเงื่อนไขการเทรดที่ดีที่สุด ติดตามข่าวสารและเคล็ดลับการลงทุนเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่องตามผมลงทุนคริปโต Facebook เพจตามผมลงทุนคริปโต TikTok ตามผมลงทุนคริปโต